วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าจากเราจิตมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขไปทั่วกัน
สวัสดีครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พสกนิกร พ่อค้าคหบดี และประชาชนทุกหมู่เหล่า ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาล ให้ทุกท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้มีกำลังกาย กำลังใจที่เข้มแข็ง ในการดำรงชีวิต ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในโอกาสนี้ ผมขอเชิญชวนพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ ร่วมสวดมนต์ข้ามปี ร่วมเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เพื่อให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญ หายจากพระประชวรโดยเร็ว เป็นมิ่งเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยต่อไป ครับและในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับที่มาจากต่างจังหวัดนะครับเข้ากลับเข้ามายังเยี่ยมพี่น้องประชาชนเยี่ยมญาติในพื้นที่นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่การจราจรก็จะมีการคับคั่งนะครับก็อยากจะฝากเตือนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ได้โปรดระมัดระวังนะครับถ้าหากว่าท่านมีอาการง่วงนอนนะครับก็ควรจะหยุดพักหรือว่ามี มีการ ดื่มสุรา ในพื้นที่หรือว่าในขณะ ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ควรจะงด ในการเดินทางนะครับเพื่อเป็นการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนในพื้นที่เองนะครับก็อยากจะฝากไปยังลูกหลานฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับได้แจ้งเตือนบุตรหลานของพวกเรานะครับ ในการที่จะไปพบปะสังสรรค์ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะ เกิด เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินต่อมานะครับ